กราบเรียนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ ท่านดร.เฉลิมชัยศรีอ่อน ท่านกรรมการผู้จัดการบริษัทพรีเมียมบีฟจำกัด รองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ผู้อำนวยการฝ่ายบริหารสินค้าบริษัทสยามแม็คโครจำกัดมหาชน ท่านอธิบดีกรมปศุสัตว์ แขกผู้มีเกียรติ และสื่อมวลชนทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวมนัสวีชูเชิดนะคะ รับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความเข้าใจ โครงการสร้างโคเนื้อคุณภาพสูงจากฝูงโคนม ระหว่าง 4 หน่วยงาน ได้แก่ กรมปศุสัตว์ บริษัทพรีเมียมบีฟจำกัด บริษัทสยามแม็คโครจำกัดมหาชน และธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ในโอกาสนี้นะคะ ขอเรียนเชิญท่านอธิบดีกรมปศุสัตว์นะคะ นายสัตวแพทย์สรวิทย์ธานีโต ได้กล่าวต้อนรับท่านผู้บริหารนะคะ และก็กล่าวถึงความสำคัญของพิธีลงนามในวันนี้ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ท่านดร.เฉลิมชัยศรีอ่อน กรรมการผู้จัดการบริษัทพรีเมียมบีฟจำกัด รองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตร ผู้อำนวยการฝ่ายบริหารสินค้า บริษัทสยามแม็คโครจำกัดมหาชน และผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ ผมในนามของผู้จัดงานขอขอบพระคุณทุกท่านที่ได้ให้เกียรติกรุณาให้เกียรติมาร่วมงานในพิธีบันทึกข้อตกลงความเข้าใจหรือ MOU โครงการสร้างโคเนื้อคุณภาพสูงจากฝูงโคนม ระหว่างกรมปศุสัตว์ บริษัทพรีเมียมบีฟจำกัด บริษัทสยามแม็คโครจำกัดมหาชน และธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรในวันนี้ พิธีลงนามบันทึกข้อตกลง เกิดขึ้นจากการร่วมมือจากฝ่ายต่างๆ ได้แก่ บริษัทพรีเมียมบีฟจำกัด ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร และบริษัทสยามแม็คโครจำกัด ในการร่วมมือดำเนินการโครงการสร้างโคเนื้อคุณภาพสูงจากฝูงโคนม โดยการขยายการผลิตจากฝูงโคนมรวมถึงกิจการที่เกี่ยวข้อง เพื่อเพิ่มขีดความสามารถของการผลิตโคเนื้อคุณภาพสูงเข้าสู่ตลาด ให้เพียงพอ ต่อการบริโภคภายในประเทศ ตลอดจนเพิ่มประสิทธิภาพภาคการผลิตของฟาร์มโคนม อันเป็นการเพิ่มรายได้แก่เกษตรกรผู้เลี้ยงโคนม รวมไปถึง การให้ความรู้และสนับสนุนด้านสินเชื่อต่างๆให้กับเกษตรกร ผู้ประกอบการรัฐวิสาหกิจ วิสาหกิจชุมชน และสถาบันเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ ตลอดจนสนับสนุนด้านการตลาด และเป็นการแหล่งกระจายสินค้า ให้ทั่วถึงกลุ่มผู้บริโภคทั่วไป กลุ่มลูกค้าผู้ประกอบการผ่านช่องทาง ห้างค้าปลีกค้าส่งสมัยใหม่ ซึ่งในเรื่องตรงนี้กรมปศุสัตว์ได้คิดที่จะดำเนินการ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ฝูงโคนม ที่มีความจำเป็นที่จะต้องมีการปรับปรุงพันธุ์โดยการผสมเทียม ซึ่ง ในการผสมเทียม เป็น พันธุ์โคเนื้อจะได้รายได้สูงกว่าโคนม ซึ่งอาจจะเป็น ลูกตัวผู้ ซึ่งอาจจะไม่ได้มีราคาเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นลักษณะที่ใช้น้ำเชื้อผสมเทียมที่เป็นพันธุ์แองกัสหรือพันธุ์อื่นๆที่เป็นลักษณะโคเนื้อก็จะสามารถจะผลิต โคเนื้อคุณภาพสูงป้อนสู่ตลาดได้มากขึ้น เพราะว่าแม่โคนมเหล่านี้เนี่ยเป็นแม่โคนมที่มีคุณภาพสูง และสามารถที่จะผลิตลูกได้ ซึ่งเท่ากับเป็นการเพิ่มแม่ของจำนวนแม่โคที่จะผลิตโคเนื้อของประเทศไทยไปอีกประมาณหลายแสนตัว บัดนี้ ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอกราบเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้กรุณา กล่าวพิธีเปิดลงนามบันทึกข้อตกลงความเข้าใจ โครงการโคเนื้อการสร้างโคเนื้อคุณภาพสูงจากโคนมขอกราบเรียนเชิญครับ
ท่านอธิบดีกรมปศุสัตว์นะครับท่านรองอธิบดี ท่านกรรมการผู้จัดการบริษัทพรีเมียมบีฟจำกัดนะครับ ท่านรองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ท่านผู้อำนวยการฝ่ายบริหารสินค้าบริษัทสยามแม็คโครจำกัดมหาชน ท่านผู้มีเกียรติและสื่อมวลชน ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ เป็นมิติใหม่นะครับที่ ภาคการเกษตร ได้ ทำงานแล้วก็จับมือร่วมกับภาคเอกชนนะครับในการที่จะพัฒนาคุณภาพสินค้า ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นการพัฒนาคุณภาพของ เนื้อโคนะครับที่เป็นความต้องการของตลาดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย วันนี้เนี่ยในสถานการณ์ที่มีการแข่งขันที่สูงมากนะครับ ถ้าเกษตรกรเรานะครับไม่มีการพัฒนาคุณภาพ ผมเชื่อมั่นว่าในระยะเวลาอีกไม่กี่ปีครับ อาชีพนี้ก็จะสูญหายจากคนไทยเรานะ เพราะฉะนั้นครับผมถึงถือว่านี่คือจุดเริ่มต้น และก็อยากจะกราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านเลยครับว่าวันนี้เนี่ยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ไม่เฉพาะกรมปศุสัตว์นะครับในทุกหน่วยงานเนี่ย พร้อมที่จะจับมือร่วมมือกับภาคเอกชนทั้งหมดนะครับในการที่จะพัฒนายกระดับ อาชีพการเกษตรของเรายกระดับสินค้า ในขณะเดียวกันภาพลักษณ์ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ต้องไม่ใช่เป็นผู้ผลิตเพียงอย่างเดียวต่อไป นะครับวันนี้เนี่ยนโยบายตลาดนำการผลิตซึ่งกระทรวงเกษตรถือเป็นนโยบายของกระทรวงเนี่ยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ต้องมีหน้าที่ในการที่จะมาดูแลเรื่องการตลาดเพิ่มขึ้น นะ เป็นการดูแลตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำให้กับพี่น้องเกษตรกรถึงแม้จะมีหน่วยงาน หลายหน่วยงานภาครัฐที่ดำเนินการตรงนี้อยู่แล้วนะครับแต่ว่า กระบวนการในการดูแลมันจะถูกคัดเอาตัดตอนไม่ต่อเนื่องนะครับ ผมก็เชื่อมั่นนะครับว่าถึงแม้การตลาดเนี่ยจะมีคนทำอีกชุดหนึ่งหรือข้าราชการหรือหน่วยงานอีกชุดหนึ่งแต่ไม่มีหน่วยงานไหนที่จะรู้คุณค่าคุณภาพเท่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย เมื่อกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ย ลงมาจับมือกับภาคเอกชนในการพัฒนา นั่นหมายถึงว่าการรับรองคุณภาพ ของสินค้าที่จะออกไปให้กับผู้บริโภค นะครับสามารถสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคได้ว่าสินค้าที่ออกไปจากตรงนี้เป็นสินค้าที่มีคุณภาพจริงๆนะครับ ภายใต้ภาวะการแข่งขันที่ไม่ได้มีเฉพาะประเทศไทยนะครับ การแข่งขันนี้มีอยู่ทั่วโลก ผมได้มีโอกาสคุยกับท่านเอกอัครราชทูตลาวประจำประเทศไทยนะครับ มีโอกาสคุยกับท่านรองนายกรัฐมนตรีลาวท่านรัฐมนตรีต่างประเทศ นะก็ทราบว่าโดยภาวะการเงื่อนไขต่างๆของเราที่ยังไม่สามารถที่จะส่งออก โคเนื้อเป็นๆเนี่ยไปยังประเทศที่3จะเป็นประเทศจีนซึ่งเป็นตลาดใหญ่ได้เนี่ยแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ทางสปป.ลาวก็มีโควต้า ในการทำ MOU กับสาธารณรัฐประชาชนจีนเนี่ย ปีหนึ่งถึงไม่ต่ำกว่า 500,000 ตัวนะซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งซึ่ง ผมก็จะประสาน กับทางสถานทูตลาวนะครับทางคณะรัฐบาลลาวว่าจะทำอย่างไร เราถึงจะสามารถส่งโคเนื้อของเราเนี่ยไปขายโดยผ่านจากประเทศลาวได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการควบคุมและรักษาคุณภาพของเรานะผมเน้นมาตลอดนะครับว่า ผมเนี่ยจะไม่เป็นอุปสรรค ในการที่จะให้ภาคเอกชนมีความเจริญเติบโต แต่ต้องอยู่ภายใต้มาตรการที่เราจะต้องควบคุมคุณภาพควบคุมโรคได้ด้วย เพราะฉะนั้นมันจะต้องทำตรงนี้ควบคู่กันไป ไม่ใช่ว่าเราเห็นตลาดเยอะ แล้วทำอะไรก็ได้ให้มีปริมาณเพียงอย่างเดียว ซึ่งตรงนี้ผมเรียนนะครับว่าไม่ใช่นโยบาย และไม่อยากจะให้เดินทางผิดนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องเป็นหน้าที่ในภาคส่วนของราชการ ที่ต้องเข้ามาดูแล เรื่องนี้ก็เป็นหน้าที่โดยตรงของกรมปศุสัตว์นะครับ ที่จะต้องเข้ามาช่วยดูแล รักษาคุณภาพมาตรฐานและก็ชื่อเสียงของไทย ผมเชื่อนะครับว่าถ้าเราสามารถทำอย่างนี้ไปได้ อุตสาหกรรมโคเนื้อเนี่ยจะมีความเจริญก้าวหน้า และผมก็เชื่อมั่นว่าคุณภาพเนื้อของเราไม่ได้ด้อยกว่าออสเตรเลีย ไม่ได้ด้อยกว่าชาติอื่นเลยครับ นะถ้าเราจับมือกันอย่างจริงจัง และผมเรียนนะครับว่าวันนี้เราไม่ทำเหนียมอาย นะครับ ไม่เป็น ผมพูดง่ายๆไม่เป็นอีแอบแล้วกันในการที่จะทำงานร่วมกับภาคเอกชนนะ ผมพูดมาหลายครั้งนะครับ ผมจับมือกับทางแมคโคร ซึ่งได้ช่วยภาคการเกษตรเป็นจำนวนมากเนี่ยนะหลายๆครั้ง ส่วนธกส.นี่ผมถือว่าเป็นหน่วยงานในภาครัฐเหมือนกันนะครับ แต่ผมเรียนนะครับว่า มันเป็นความภาคภูมิใจที่เราได้ทำงานกับภาคเอกชน นะ และมันจะเป็นความภาคภูมิใจมากยิ่งขึ้นถ้าเราเห็นการเจริญเติบโตของภาคเอกชน เพราะนั่นมันหมายถึง ความเป็นอยู่ ของพี่น้องเกษตรกรผมจะดีขึ้นด้วย ในภาคธุรกิจนะครับ ถ้าผู้ประกอบการ มีผลตอบแทนดี ผมเชื่อว่า ยังไงก็ต้องไปถึงพี่น้องเกษตรกรนะครับ เพราะฉะนั้นภาคราชการเรามีหน้าที่อำนวยความสะดวกดูแลนะฮะ ผมถึงบอกว่า ยุคนี้ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นอีแอบในการที่จะประสานงานกับภาคเอกชน และไม่ต้องอิจฉาภาคเอกชน ถ้าเขาจะมีกำไรร้อยล้านพันล้านหมื่นล้าน ควรจะส่งเสริมเขาให้เขาไปถึงจุดนั้น นะ ผมคิดว่าอย่างน้อยที่สุดเขาต้องนึกถึง เกษตรกรของเรานะครับ เพราะว่าถ้าเขาไม่ถึงตรงนี้ เขาก็เหมือนกับ ฆ่าตัวตายเหมือนกัน แทนที่จะหยอดกระปุกออมสินไปทุกวันทุกวันทุกวันนะแทนที่จะเก็บไข่ไปทุกวันทุกวัน คุณไปฆ่ากินไก่เลยทีเดียวเนี่ย คุณก็ได้แค่ไก่ตวงแล้วก็ไม่มีโอกาสได้กินไข่อีกแล้วนะเพราะฉะนั้นผมก็ยังเชื่อมั่นนะครับว่าการทำงานด้วยความร่วมมืออย่างนี้เนี่ย และก็ในอีกหลายๆตัวในพืชการเกษตรอีกหลายตัวเนี่ย จะเป็นการยกระดับพัฒนาในส่วนของภาคเกษตรกรรมของเราเนี่ยนะครับให้ดีขึ้น แล้วก็ มีคุณภาพสินค้าสามารถที่จะแข่งขันกับต่างประเทศหรือนานาประเทศได้นะครับ เพราะว่า เราไม่สามารถอยู่ประเทศเดียวในโลกได้นะเราต้องมีสัมพันธ์มีการทูตการค้ามีทุกอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องปรับตัวนะครับ แล้วก็ขอบคุณ ทางบริษัทพรีเมียมบีฟนะครับ ขอบคุณทางสยามแม็คโครนะครับ ขอบคุณทางธกสนะครับ และก็ที่สำคัญขอบคุณข้าราชการของผมครับกรมปศุสัตว์นะฮะ วันนี้เราแถลงข่าวนะครับ ผมเรียนว่าถ้าพี่น้องสื่อมวลชนไม่ประชาสัมพันธ์ เราก็คงจะอยู่กันเฉพาะในห้องนี้ครับ เพราะฉะนั้นองค์กรสุดท้ายที่ขอขอบคุณคือขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ที่ท่านได้มาติดตามแล้วก็ช่วยประชาสัมพันธ์ในงานนี้นะครับ ก็ ขอให้การ ลงนามความร่วมมือ MOU ครั้งนี้เนี่ย ประสบความสำเร็จสมดังเป้าหมายที่ทุกฝ่ายตั้งไว้ทุกประการก็จะเป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็จะคอยดูแลว่า สามารถมีอะไรที่จะสนับสนุนและก็อำนวยความสะดวกได้ผมขอบคุณมากครับ
ลำดับต่อไปก็จะเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดของพิธีในวันนี้นะคะ ขอเรียนเชิญทุกท่านค่ะ ลงนามในบันทึกข้อตกลงนะคะ ในแฟ้มที่วางอยู่ตรงหน้าทุกท่านค่ะ